คำถามที่สามครับ ผมถามรัฐบาลว่า รัฐบาล จะสร้างความเชื่อมั่นให้ต่างชาติเชื่อถือในการเข้ามาลงทุนในไทยได้อย่างไร และหากต่างชาติขาดความเชื่อมั่น รัฐบาลจะกู้เงินเพิ่มอีกกี่แสนล้านบาท เพื่อมาใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคร่วมรัฐบาลขอบคุณนะ
เชิญท่านนายกครับ
ท่านที่เคารพครับ Abhisit เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ในส่วนของการดำเนินการนะครับผมอยากจะกราบเรียนว่า เมื่อศาลมีคำวินิจฉัยเนี่ยครับ ก็จะเป็นแนวปฏิบัติที่มีความชัดเจนต่อไปว่ากระบวนการตามมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสองจะเป็นเช่นไร ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลเตรียมไว้ก็คือว่าจะแก้กฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับที่ผมกำลังจะหาข้อยุติโดยเร็วแล้วก็จะเร่งนำเสนอเรื่องนี้ต่อสภา ก็ถือโอกาสนี้นะครับเพราะท่านสมาชิกท่านเป็นผู้เรียกร้องเองว่าเรื่องนี้จะเกิดความเสียหายมากถ้าล่าช้าเมื่อกฎหมายเข้ามาครับขอความกรุณาท่านให้ความร่วมมือพิจารณาโดยเร็วด้วย อย่าส่งตีความ อย่ามีปัญหาในการแปรยติมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเรามีความเห็นร่วมกันว่าจะต้องทำเรื่องนี้โดยเร็วเนี่ยก็ขอให้ให้ความร่วมมือกับการผ่านกฎหมายฉบับนี้ผมกราบเรียนว่าการชี้แจงกับต่างประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยก็ดำเนินการอยู่ครับ ประการแรกเนี่ยเราก็ได้อธิบาย ว่ามันมีข้อกฎหมายซึ่งเมื่อมีข้อโต้แย้งเนี่ยต้องไปยุติที่ศาล ซึ่งโดยรวม ต่างชาติเข้าใจครับเพราะว่าเขาเคารพกระบวนการยุติธรรมและก็เข้าใจถึงบทบาทของฝ่ายตุลาการที่เป็นอิสระจากฝ่ายบริหาร ประการที่สองก็คือว่า สมมุติว่าศาลตัดสิน ว่าต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆโดยวิธีการใดก็แล้วแต่เนี่ยครับ ไม่ได้หมายความว่าการลงทุนเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ เพียงแต่ว่าการลงทุนเหล่านี้ก็ต้องไปผ่านกระบวนการขั้นตอนซึ่งความจริงเนี่ย ก็เป็นเพียงการเพิ่มเติมหรือขยายสิ่งที่เคยทำอยู่ก่อนแล้วก็คือการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าต่างชาติก็เข้าใจเช่นเดียวกัน แน่นอนครับ การสะดุดหรือว่าการเสียเวลาตรงนี้ก็มีผลกระทบครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาจึงได้ยอมรับว่ามีผลกระทบแล้วก็พยายามแก้ไขนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็เดินหน้าไปอย่างเต็มที่ก็ขอกราบเรียนท่านประธานครับว่า จะเดินหน้าทำเรื่องนี้และก็ขอความร่วมมือล่วงหน้าจากฝ่ายค้านนะครับ ให้เราสามารถมีกติกาที่ชัดเจนในเรื่องนี้ต่อไป แล้วก็ดีใจครับที่ท่านบอกว่า อยากจะแก้รัฐธรรมนูญในประเด็นที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนครับดีครับดีกว่าแก้เพื่อคนคนเดียวหรือเพื่อกลุ่มครับขอบคุณครับ